สวัสดีจ้าพี่น้อง จิ๋วแจ๋วมาแล้วจ้า มื้อนี้น้องจิ๋วสิมาคั้นส้มผักบัวแบ่งจ้า ผักอีแม่เก็บมาจากสวนอ่อนๆ จ้า ก่อนสิไปเบิ่งวิธีทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องจิ๋วนำแหน่เด้อจ้า เฮาก็มาตัดรากต้นหอมออกก่อนจ้า ตัดออกทำความสะอาดให้เกลี้ยงๆ จ้าพี่น้อง สำหรับหอมแบ่งเฮาก็เลือกต้นที่บ่ทันลงหัวจ้า ถ้าลงหัวแล้วมันสิแก่ มันสิบ่แซ่บจ้าพี่น้อง ถ้าต้นหอมยาวเฮาก็ตัดเป็นท่อนๆ จ้า เพื่อที่สิกินง่ายจ้ะพี่น้อง ถ้าต้นใดหัวใหญ่ก็ผ่าครึ่งเด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาก็มาล้างหอมแบ่ง ล้างจนกว่าดินสิออกหมดจ้า ฮอดขบวนการคั้นแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนคั้นเฮาก็มาเติมเกลือลงไปก่อนจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ขยำเบาๆ เพื่อที่สิบ่ให้หอมแบ่งใบแตกจ้า คั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเขียวมันสิออกจ้ะพี่น้อง คั้นเบาๆ น้ำมันสิออกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าน้ำออกเป็นสีนี้ก็แสดงว่ามันใช้ได้แล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็มาปั้นน้ำออกเลยจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็มาล้างน้ำออกก่อนจ้า ล้างเอาน้ำหืนๆ ออกมันจั่งสิบ่ขมจ้ะพี่น้อง ปั้นน้ำออกอีกทีหนึ่งจ้า หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปกะว่าให้มันนัวจ้า ตามด้วยข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ก็สิขาดบ่ได้ มันสิเฮ็ดให้ส้มผักเฮาส้มจ้า ถ้าข้าวเหนียวมันเป็นก้อนก็ขยี้ให้มันแตกออกจากกันจ้า หลังจากนั้นเติมผงชูรสนิดนึงจ้ะพี่น้อง เพื่อเพิ่มรสชาติจ้า เฮาก็ซิมเบิ่ง ถ้ามันบ่นัว เฮาก็ใส่เกลือลงไปได้อีกจ้า ถ้าน้ำน้อย เฮาก็เติมน้ำได้อีกจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาพลาสติกมาครอบเพื่อกันแมลงเข้าจ้า
พักไว้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ครบหนึ่งคืนแล้วเฮาก็มากินได้เลยจ้า พร้อมกับบักพริกสดแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พร้อมจ้า ขอบคุณที่รับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย